เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมทำให้น้องเนี่ยพลัดตกลงมาจากอาคารแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยทำให้หลายคนมองว่าแล้วเราเอาผิดกับไอ้คนที่มันมาเคาะประตูสมมาตรใช่ไหม
ใช่
มาเคาะมาพังประตูพูดจาข่มขู่คุกคามได้มากแค่ไหนก็ต้องไปถามนักกฎหมายว่าเอาผิดอะไรได้บ้างเพราะตำรวจเนี่ยทำได้แค่เปรียบเทียบปรับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ปล่อยตัวมันกลับไปปรากฏว่าเรื่องนี้ทนายแต่ละคนให้ความเห็นไม่ตรงกันนะครับเหมือนเสียงจะแตกออกไปเพราะว่าให้ดูที่เจตนาเป็นหลักอย่างคนแรกเนี่ยทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมนะครับบอกว่าเอากรณีแรกก่อนอาจจะเข้าข่ายความผิดเนี่ยมาตราสามเก้าเจ็ดนะครับก็คือข่มเหงคุกคามให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญอันเนี้ยปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทแต่เป็นเรื่องที่ทนายบอกว่ามันตัดสินได้ยากมากเลยนะว่าข้อกฎหมายมันจะออกมาในรูปแบบไหนเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อ๋อเหรอ
ไอ้ไปเคาะห้องจนคนเขาตกใจกระโดดแล้วพลัดตกตึกลงมาเนี่ยนะฮะก็จะบอกว่าบุกรุกเนี่ยก็ยังพูดได้ไม่ชัดเพราะว่าเขายังไม่ได้เข้าไปในห้องแต่ในมุมหนึ่งทนายรณรงค์ก็มองว่าตำรวจก็ไม่ควรด่วนสรุปรีบเปรียบเทียบปรับคดีนี้เพราะการที่ไปทุบประตูปังๆเนี่ย แน่นอนคือสร้างความเดือดร้อนรำคาญอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาอยู่แล้วแต่มันมีประเด็นว่าเหตุการณ์เนี้ยถือว่าพยายามจะบุกรุกเข้าไปหรือเปล่ามีความพยายามในการที่จะงัดประตูเข้าไปไหมแล้วถ้าเกิดมีความพยายามงัดเข้าไปจนเป็นเหตุให้น้องเนี่ยตกใจกลัวหนีตายแล้วตกลงไปเสียชีวิตตรงนี้ต้องไปดูว่าผู้ก่อเหตุมีเจตนาแค่ไหนเพราะระบบกฎหมายเนี่ยตัดสินกันที่เจตนาด้วยฮะก็คือเจตนาแค่ไหนรับผลแค่นั้นถ้าเจตนาแค่สร้างความเดือดร้อนรำคาญก็รับผลแค่โทษปรับฮะแต่ถ้าเจตนามากกว่านั้นมันก็ต้องมีหลักฐานไปพิสูจน์ด้วยซึ่งเรื่องนี้มองว่าข้อมูลมันยังน้อยมากๆในการที่จะตัดสินในเบื้องต้นนะครับตำรวจก็เลยเปรียบเทียบปรับซึ่งทนายก็ยังคงมองว่าไอ้ตรงเนี้ยตำรวจก็ด่วนตัดสินเร็วเกินไปเหมือนจงใจจะปัดคดีเพื่อให้มันจบๆแล้วไม่ต้องทำคดีต่ออันนี้มุมมองของทนายรณรงค์ส่วนทนายเดชาจุกกรูจุกกรูเนี่ยแหละนะครับคุณผู้ชมเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ออกมาบอกว่าน้องนักศึกษาปอเอกเนี่ย
ครับ
ญาติควรจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับคู่กรณีเพิ่มเติมนะโดยความผิดที่จะไปแจ้งเนี่ยไม่ใช่ข้อหาเบาแน่นอนทนายเดชาบอกว่าควรจะแจ้งฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาซึ่งโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตครับ
ก็ควรจะไปแจ้งความเพิ่มจากเดิมมีสามข้อหาอาจจะไปแจ้งว่าฆ่าคนตายโดยเล็งเห็นผล เพราะว่าถ้าไม่เคาะประตูเสียงดังไม่เอะอะโวยวายน้องก็คงจะต้องนอนอยู่ที่เดิมคงจะไม่ปีนออกมาข้างนอกแล้วก็ตกลงมาตายถ้าถ้าไม่แจ้งก็ความผิดมันก็มีอยู่แค่นั้นอ่ะ ก็เป็นโทษปรับโทษอะไรไปมันเล็กน้อยเพราะว่าไอ้ความผิดแล้วหูโทษในโทษมันเบา ยกเว้นว่าบุกรุกในยามวิกาลคืนก็โทษห้าปีก็จะแค่นั้นแต่ถ้าอันนี้มันก็มีโทษถึงขั้นประหารชีวิตตำรวจเขาก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนว่าพยานหลักฐานพอฟ้องไหมถ้าตำรวจไม่ฟ้องญาติคนตายก็ไปจ้างทนายฟ้องเองได้ นะครับมันเป็นสิทธิ์ของเราไง
ก็เป็นมุมมองในสองด้านนะครับถ้าจะเอาเอ่อถ้าจะเอาข้อหานั้นเนี่ยต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
พยายามฆ่าเลยนะ ฮะ
แล้วดูว่าจะสามารถเอ่อทำให้มันหนักแน่นพอในการที่จะฟ้องข้อหานี้ได้ไหมนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถามว่าสมมาตรโดนข้อหาอะไรบ้างเอาสามข้อหาแต่ดูแล้วมันเบาเหลือเกินฮะก็มีบุกรุกมีทำให้เกิดเหตุอึกทึกครึกโครมแล้วก็ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวตำรวจแจ้งทั้งหมดเนี่ยเปรียบเทียบปรับแล้วก็ปล่อยกลับบ้านไปโดยตำรวจให้เหตุผลว่าสมมาตรไม่ได้งัดห้องน้องเข้าไปน้องเนี่ยตกลงมาตายเองโอ้โห
ก็ถ้าไม่มีแกเขาจะตายเหรอ
ใช่ก็เหมือนที่ทนายเดชาบอกถ้ามันไม่มาทุบประตูถ้ามันไม่เคาะห้องน้องเขาก็นอนอยู่ที่เดิมนะ
ถูกต้องค่ะ
เออเขาไม่ได้มาปีนระเบียงนะอ่ะญาติเห็นว่าข้อหาทั้งหมดนี้ที่ตำรวจเปรียบเทียบปรับเนี่ยมันเบาเกินไปกลัวว่าจะไม่รับความเป็นธรรมล่าสุดเนี่ยประสานกับสายไหมต้องรอดให้เข้ามาช่วยดูแลคดีนะครับแล้วเดี๋ยวจะประสานไปยังพลตำรวจตรีมานพสุคนธนพัฒน์รองผบชนรองผู้บัญชาการนครบาลเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยดำเนินการสอบสวนการดำเนินคดีครั้งนี้แล้วให้พิจารณาเกี่ยวข้องกับข้อหาอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อให้ครอบครัวของน้องเฟิร์นเนี่ยได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดครับ
น้องเป็นคนสู้ชีวิต
อืม
เรียนดีอนาคตไกลต้องมาตายเพราะอย่าใช้คำว่ากลวกเลยเดี๋ยวโดนด่าอีกต่างหาก
เออ
ไม่แล้วคือประเด็นมัน
เนี่ยต้องมาตายเพราะคนแบบเนี้ย
มันผิดคนผิดห้องด้วยพี่ต้น
มันมั่วมาก
มันโมโหแล้วทีนี้ก็มีคนชี้เป้าห้องนี้ปรากฏว่าห้องนี้เป็นห้องน้องซึ่งไม่ได้ไปจอดทับที่มันเลยอ่ะ
โอ้โห
มันต้องมีความผิดหนักทางกฎหมาย
ไอ้คนชี้เป้าเอาจริงก็ต้องผิดไปด้วยนะ
เอาไม่งั้นจะปล่อยปละละเลยอย่างนี้ได้ไงเอาไปทุบห้องพนักงานสอบสวนไหมเมียพนักงานสอบสวนอะ
เออ
อืม
เออทุบมันทั้งวันทั้งคืนน่ะ
ถ้ามันนอนเฉยๆในห้องอะ เออทุบงี้เลยให้มันอยู่อย่างนั้นถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปเพราะ
ค่ะ
อืม
ทัศนะแบบนี้จริงๆมันต้องมีความผิดตามกฎหมายหนักกว่าเดิมนะครับนี่เหตุการณ์ที่เราต้องนำเสนอกันต่อไปครับ
ครับ